สวัสดีครับ ผมกฤษจากร้าน Overhorn Sound บางกะปินะครับ ต้นปี 2022 นี้ครับ ผมจะมาอัปเดตนะครับชุดลำโพงรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับของทางค่ายของ JBL กันครับ ซึ่งเขามีการเปิดตัวรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ และทาง Overhorn Sound นะครับก็จับมารีวิวครับที่นี่ที่แรกเลยนะครับ ในวันนี้ครับเราอยู่กับชุดลำโพงของทางค่าย JBL นะครับอยู่ในรุ่นของ Club Series ครับ ซึ่งจริงแล้วนะครับ Club Series เดิมของ JBL เขาก็มีมาตั้งนานอยู่แล้วนะครับ แต่ทีนี้ครับ JBL เขามีการเปิดซีรีส์นะครับที่เป็นคลับรุ่นใหม่แต่เป็นตัวท็อปนะครับออกมาสู่ท้องตลาดนะครับ โดยในวันนี้ครับผมจะมารีวิวและมา unbox กันครับ ครับวันนี้ครับเราอยู่กับนี่เลยครับชุดลำโพง Club Series ของค่าย JBL นะครับอยู่ในรุ่นของ JBL Club 602C นั่นเองครับซึ่งเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับที่มีการอัปเดตและปรับปรุงนะครับตัวลำโพงนะครับให้มีประสิทธิภาพและมีสเปคที่สูงขึ้นนะครับขยายขีดจำกัดนะครับในเรื่องของการฟังเพลงได้มากขึ้นนะครับและรองรับการฟังได้หลากหลายแนวมากยิ่งขึ้นนะครับเดี๋ยวในวันนี้ครับผมจะมาแนะนำกันครับรุ่นนี้ครับจะเป็นลำโพงนะครับที่เป็นแบบรุ่น Component System นะครับหรือลำโพงแบบ 2 ทางแยกชิ้นนะครับซึ่งคุณผู้ชมจะสังเกตเห็นนะครับว่าตัวบล็อกของเขานะครับก็จะมีครับประกอบไปด้วยครับลำโพงวูฟเฟอร์นะครับลำโพง tweeter แล้วก็ Passive Crossover ครับแต่ยังได้นะครับในส่วนของการรองรับนี่เลยครับ Red Dot นะครับที่เป็นมาตรฐานการออกแบบดีไซน์ครับของผลิตภัณฑ์นะครับที่ยอดเยี่ยมครับเดี๋ยวนี้ผมจะมาแนะนำและมารีวิวกันครับ และที่อยู่ข้างหน้าผมนี่ครับหลังจากที่เราได้ unbox ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่เลยครับจะเป็นชุดลำโพง Club Series 602C Component System นะครับหรือลำโพง 2 ทางแบบแยกชิ้นนั่นเองครับซึ่ง 2 ทางแบบแยกชิ้นนะครับจะประกอบไปด้วยครับทางที่ 1 ครับลำโพง Woofer ครับทางที่ 2 ครับตัว Tweeter นะครับและก็ทางที่ 3 ครับ Passive Crossover ครับในส่วนของลักษณะหน้าตาของการดีไซน์ก็มีการเปลี่ยนใหม่นะครับในส่วนของตัววัสดุที่ใช้นะครับก็มีการเปลี่ยนนะครับซึ่งแตกต่างจากวัสดุเดิมนะครับในส่วนของอันดับแรกเลยครับตัว Passive Crossover ครับตัวนี้ครับจะเป็นกล่องนะครับในการแบ่งสัญญาณเสียงครับซึ่งเขามีหน้าที่นะครับในการรับสัญญาณ Input นะครับที่เป็นแบบ Full Range นะครับ Full Range ในที่นี้นะครับก็คือสัญญาณที่มีช่วงความถี่ต่ำนะครับตั้งแต่ความถี่ช่วงอาจจะไล่ตั้งแต่ 20 เฮิรตซ์นะครับขึ้นมาจนถึง 20,000 เฮิรตซ์หรือความถี่เสียงสูงนะครับเมื่อเข้ามาที่สัญญาณที่ตัวนี้ทั้งหมดแล้วนะครับเขาจะมีการแบ่งสัญญาณออกไปนะครับจะสังเกตเห็นนะครับว่าตัวสัญญาณนะครับเขาจะมีในส่วนของตัวชุด Woofer Tweeter นะครับหมายความว่าไงครับตัว tweeter นะครับก็คือสัญญาณของตัวที่จะไปหาตัวลำโพงเสียงแหลมนั่นเองครับและก็ในส่วนของ Woofer นั่นคือลำโพงที่เป็นขนาดใหญ่แบบนี้นั่นเองครับและทางด้านหน้านี้นะครับจะสังเกตเห็นนะครับว่าเขาจะมีนะครับเขียนไว้นะครับใต้โลโก้นะครับว่า 0 dB และบวก 3 dB ครับตัวนี้ครับจะมีหน้าที่นะครับจะสังเกตเห็นนะครับว่าตัวโลโก้ตัวนี้ครับสามารถกดเข้ากดออกได้ครับ หน้าที่หลักๆของตัวนี้นะครับเขาเรียกว่าเป็นเหมือนการเพิ่มในเรื่องของความดังของตัวชุดลำโพง tweeter นะครับเป็นการ boost ครับให้ความดังเพิ่มมากขึ้นนะครับโดยการที่เรากดออกนะครับจะเป็นเหมือนกับ 0 dB ครับคือไม่มีการขยายเพิ่มเติมนะครับแต่เมื่อเรากดเข้าแล้วนะครับจะมีการ boost นะครับในเรื่องของความดังเพิ่มขึ้นนะครับจาก0 เดซิเบลเป็นที่บวก3 เดซิเบลนั่นเองครับ ครับแต่มาตรฐานนะครับส่วนใหญ่แล้วเราฟังเพลงทั่วไปเนี่ยเราก็จะใช้ที่บวก0 เดซิเบลนั่นเองครับ ครับต่อไปครับเรามาต่อครับในชุดลำโพงนะครับตัวที่1นะครับนี่เลยครับชุดลำโพงเสียงใสนะครับหรือเขาเรียกกันว่าชุดลำโพง tweeter นั่นเองครับชุดลำโพงตัวนี้นะครับจะมีหน้าที่นะครับในการสร้างในเรื่องของความถี่เสียงสูงนะครับหรือว่าเสียงที่มีความละเอียดอ่อนนะครับรายละเอียดเสียงต่างๆก็จะมาจากตัวชุดลำโพงตัวนี้นั่นเองครับชุดลำโพงตัวนี้นะครับได้รับการออกแบบและดีไซน์มานะครับให้มีขนาดที่ค่อนข้างกระทัดรัดครับขนาดอยู่ที่1นิ้วนะครับในการติดตั้งจริงนะครับเราจะนำเจ้าตัว tweeter ตัวนี้นะครับไปติดตั้งที่บริเวณทางด้านบนนะครับในส่วนของตัว top panel นะครับเพื่อเป็นการสร้างในเรื่องของมิติเสียงครับระหว่างตัวลำโพง tweeter และลำโพงวูฟเฟอร์นั่นเองครับโดยลำโพงตัวนี้นะครับจะสังเกตเห็นนะครับว่าเขาจะมีในส่วนของตัวสายมาให้นะครับอยู่ประมาณนี้นะครับซึ่งในการติดตั้งจริงนะครับเราจะต้องมีการติดตั้งสายเพิ่มเติมนะครับในส่วนของการ wiring ระบบสายจากตัว Passive Crossover นะครับเพื่อติดตั้งนะครับเดินมาหาเจ้าตัวลำโพง tweeter ตัวนี้นั่นเองครับ ครับในส่วนของชุดของเขานะครับเขาจะมีตัวชุดลำโพงนะครับมาให้ทั้งหมด2ชุดด้วยกันนะครับตัว Passive 2ชุดนะครับแล้วก็ลำโพง Woofer 2ชุดนะครับสำหรับการติดตั้งซ้ายและขวานะครับและสุดท้ายครับนี่เลยครับลำโพง Woofer ครับลำโพงที่จะให้ในส่วนของเสียง Mid Bass นะครับและเสียงกลางหรือเสียงร้องนั่นเองครับ การออกแบบและดีไซน์ของชุดลำโพง JBL ของเขานะครับจะสังเกตเห็นนะครับว่าทางด้านหน้านะครับเขาจะมีเป็นเหมือนกับเขาเรียกว่าฝาตะแกรงนะครับหรือ grille นั่นเองครับเขามี grille มาให้นะครับสำหรับการติดตั้งชุดลำโพงแบบโชว์หน้าตาของตัวลำโพงนั่นเองครับแต่เมื่อเราติดตั้งนะครับในแผงประตูรถทั่วๆไปนะครับเราจะทำการถอดตัวนี้ออกครับนี่เลยครับหลังจากนั้นนะครับเราจะสังเกตเห็นครับตัวชุดลำโพงวูฟเฟอร์ภายในครับลักษณะแบบนี้เลยครับ ลำโพงวูฟเฟอร์ครับขนาดไซส์อยู่ที่6นิ้วครึ่งนั่นเองครับ ความพิเศษของรุ่นใหม่นี้นะครับจะสังเกตเห็นนะครับเขาใช้เทคโนโลยีเขาเรียกว่า Plus One นะครับเป็นชื่อที่เขาตั้งขึ้นมานะครับของทาง JBL นะครับซึ่งจะสังเกตเห็นนะครับว่าเทคนิคของเขาก็คือการทำให้นะครับตัวขอบวูฟเฟอร์ตัวนี้นะครับมีขนาดที่ขยายใหญ่และกว้างมากขึ้นครับกว่าลำโพงหลายๆยี่ห้อและหลายๆรุ่นนะครับจะช่วยให้ครับการยืดหยุ่นนะครับของตัวขอบลำโพงครับทำได้ดีมากยิ่งขึ้นครับและในส่วนของทางด้านหน้านะครับนี่เลยครับวัสดุนะครับเป็นแบบสีดำเงานะครับที่ทำให้ดูหรูหรามากขึ้นนะครับเขาเรียกว่าวัสดุเขาใช้วัสดุแบบโพลีโพรไพลีนนะครับแบบเขาเรียกว่าเป็นเกรดนะครับที่สามารถสะท้อนในเรื่องของ UV ได้ด้วยนะครับทำให้ protect ครับและอายุการใช้งานของตัวลำโพงนะครับมีอายุที่ใช้งานได้ยาวมากขึ้นนะครับครับในส่วนของทางด้านข้างครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันครับ ทางด้านหลังนะครับเขาจะมีครับในส่วนของตัว magnet ขนาดใหญ่ครับนี่เลยครับ magnet ขนาดใหญ่นะครับจะสังเกตว่าจะมีรูตรงกลางแบบนี้ด้วยครับแน่นอนนะครับว่าเมื่อตัวลำโพงทำงานแล้วนะครับตัววูฟเฟอร์จะมีการอัดกับอากาศทางด้านหน้าและทางด้านหลังนะครับทางด้านหลังนะครับจะมีหน้าที่นะครับในการระบายลมใน voice coil ออกมานะครับทำให้ครับการใช้งานในระยะยาวนะครับ voice coil ไม่ร้อนจัดจนเกินไปเพราะมีช่องระบายลมขนาดใหญ่แบบนี้ครับมาพร้อมกับตัว magnet ขนาดใหญ่นะครับที่รองรับในเรื่องของกำลังขับที่สูงได้นะครับเดี๋ยวผมจะมาแนะนำในส่วนของสเปคกันต่อไปนะครับมาพร้อมกับนะครับในส่วนของโครง body ครับเป็นแบบเขาเรียกว่าเหล็กปั๊มขึ้นรูปนะครับที่มีความแข็งแรงมากๆเลยนะครับทีนี้ครับผมจะมาแนะนำนะครับการติดตั้งชุดลำโพงรุ่นนี้กันนะครับโดยชุดลำโพงรุ่นนี้นะครับเขามีสเปคของเขานะครับจะอยู่ที่ครับต้องการกำลังขับนะครับอยู่ที่ 70 วัตต์ RMS ครับหรือว่าเป็นกำลังขับโดยเฉลี่ยนะครับที่ลำโพงสามารถทำงานออกมาได้เต็มประสิทธิภาพแล้วนะครับในส่วนของ 70 วัตต์นะครับจะเหมาะกับการใช้นะครับอยู่ในระหว่างนะครับการใช้กับขับวัตต์วิทยุเดิมนะครับก็สามารถขับได้นะครับแต่ถ้ายิ่งมี amplifiers นะครับเข้ามาในระบบช่วยขับตัวชุดลำโพงตัวนี้ครับจะทำให้นะครับตัวชุดลำโพงดึงศักยภาพออกมาได้สูงสุดเลยนะครับและกำลังขับสูงสุดที่เขารองรับได้นะครับจะอยู่ที่ 210 วัตต์ peak นั่นเองครับนั่นก็คือเป็นกำลังสูงสุดแล้วนะครับที่ลำโพงไม่สามารถรับกำลังขับได้แล้วหรือว่าเป็นกำลังขับช่วงที่เขาเรียกว่าอันตรายแล้วนะครับของตัวชุดลำโพงครับและในส่วนของ frequency response นะครับหรือความถี่เสียงที่เขาตอบสนองได้นะครับความถี่เสียงก็คือนะครับในส่วนของเสียงทุ้มนะครับที่ลงได้ลึกหรือความถี่เสียงสูงที่มีความใสและมีความละเอียดนะครับในส่วนของความถี่ทุ้มนะครับหรือความถี่ต่ำที่เขารองรับนะครับได้ต่ำสุดอยู่ที่ 55 เฮิรตซ์ครับและความถี่สูงสุดนะครับอยู่ที่ 20,000 เฮิรตซ์ครับก็เป็นสเปคนะครับที่หลายๆลำโพงหลายๆยี่ห้อนะครับก็จะให้สเปคออกมาในคล้ายๆกันก็คือประมาณนี้นะครับแต่ว่าแนวเสียงและสไตล์เสียงนะครับจะเป็นเอกลักษณ์ของ JBL เขานะครับรวมถึงครับที่พิเศษไปกว่านั้นนะครับเขาไม่ได้ไปเน้นในเรื่องของความถี่อย่างเดียวนะครับเขายังตอบสนองครับในเรื่องของเดซิเบลนะครับได้ด้วยนะครับตัวนี้ครับมีความต้านทานหรือ impedance นะครับอยู่ที่ 3 โอห์มเท่านั้นนะครับเน้นนะครับในเรื่องของการกินกำลังขับที่น้อยนะครับสามารถใช้ front เดิมขับได้นะครับหรือมี amplifiers ขับด้วยยิ่งดีนะครับ 3 โอห์มครับเทียบกับลำโพงแบบ 4 โอห์มแล้วนะครับแน่นอนครับว่า 3 โอห์มขับง่ายกว่านะครับรวมถึงครับเขายังมีครับในเรื่องของ sensitivity ครับหรือความดังอยู่ที่ 92 เดซิเบลนั่นเองครับและสำหรับวันนี้ครับท่านใดที่เป็นแฟนคลับ JBL นะครับวันนี้ผมมีโปรโมชั่นแนะนำให้คุณผู้ชมนะครับสุดพิเศษเลยนะครับเพียงแค่ติดตั้งชุดระบบเครื่องเสียงกับทาง Overhorn Sound และแจ้งว่าดูคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะมีนี่เลยครับตัวฟองน้ำนะครับป้องกันเสียงรั่วไหลภายในประตูแถมให้ 4 ชุดด้วยกันนะครับโดยในการติดตั้งนะครับเราจะนำในส่วนของตัวฟองน้ำแบบนี้นะครับมาติดตั้งไว้นะครับทางด้านหน้าแบบนี้ครับจะสังเกตเห็นนะครับว่าเมื่อติดตั้งในลักษณะแบบนี้แล้วนะครับจะลดครับในส่วนของพื้นที่นะครับที่เป็นระยะห่างระหว่างหน้าลำโพงและแผงประตูนะครับทำให้ครับไม่มีนะครับในส่วนของช่องอากาศทางด้านข้างนะครับและเสียงเนี่ยก็จะออกทางด้านหน้าเพียงอย่างเดียวเลยนะครับทำให้เราฟังเสียงได้เสียงเบสที่มีความเคลียร์มากยิ่งขึ้นนะครับ ก็อย่าลืมนะครับที่จะกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
我写了这首歌，是一首简单的，不复杂也不难唱的那一种歌。这不是那种只剩下那钢琴的歌，也不是那种不能只是朋友的歌。这不是那种两个人的故事写在一本小说，那小说里有谁会在花田里？